ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ วันนี้แอนซิ่งมอเตอร์ไซค์นะคะ มาจ่ายตลาดนะคะพี่น้องนะคะ เพราะว่าในตู้เย็นไม่มีผักแล้วนะคะ <laughs> ไม่มีของเจนะคะจ้ะก็บางอย่างอย่างเช่นคนอหรือว่าซอสเห็ดหอมอะไรอย่างเงี้ยหมดนะคะเขาเรียกว่าโลตัสเล็กนะคะ โลตัสเล็กนะคะ FC ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน มีของซื้อเยอะมากเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เราไปดูคนอเจก่อนนะคะ อันดับแรกคนอเจมีไหม คนอเจนี่ไว้ใส่ซุปนะคะ คนอเจคนอโอ้เจอแล้วนี่ไง นี่ไง นี่ฟ้าไทยนะคะ FC นี่ฟ้าไทยนะซองละเท่าไหร่เอ่ย42 บาทซื้อ2 ชิ้น นะคะ นี่ค่ะฟ้าไทย นี่แอดแอนก็จะใส่ฟ้าไทยนะทุกคน นะคนอเจก็ไม่มีนะคะทุกคน คนอเจไม่มี ทำกับข้าว วันนี้จะทำอะไรเอ่ยจะทำเมนูอะไรให้ลูกสาวกิน นะก็ว่าจะทำ ข้าวมันไก่เจนะคะ ไป ข้าวมันไก่เจ เราไปดูวัตถุดิบนะคะ มีอะไรอีกซอสเห็ดหอมอะ ซอสเห็ดหอมอยู่ตรงไหนเนาะพี่น้อง ซอสเห็ดหอมนะคะ ไป อันนี้ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้นี่อร่อยมากนะคะ FC นะอยู่ในโลตัส นะคะเห็ดเข็มทองน่ากินมากเลยนี่นะคะ ผลไม้ โอ้ผักน่ากินมากเลย นี่เจอแล้วฝักนะเราไปทำเขาเรียกว่าซุปนะคะ ซุป ข้าวมันไก่นะ เอาฟักแก่เลยเนาะฟักแก่อร่อย นะลูกหนึ่งนะคะซอสเห็ดหอมนี่นะคะซอสเห็ดหอมที่เรา จะใช้นะคะนี่เราต้องซื้อแบบนี้อันนี้ก็สั่งมาแล้วนะคะกลอนใหญ่แต่ว่ายังมาไม่ถึงเราก็เลยจำเป็นจะต้องมาซื้อไปใช้ก่อนนะคะ มาจากโลตัสแล้วนะคะนี่นะคะ วันนี้ทำเมนูข้าวมันไก่เจนะให้ลูกสาวกินเนาะนะคะเราไม่ได้ใช้ถุงอะไรนะเราก็จะใส่ในเบาะนะเนื่องจากว่ารถเบาะ ของรถน้องฟางนี้เบาะใหญ่มากนะคะ ไป คนเก็บของก่อน <laughs> ตื่นแล้วค่ะ เอาสวยตื่นแล้วเหรอ หืม เออเดี๋ยวแป๊บ
มาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยามปาริเจนาคลาชมหาลาพังปเสติเมนะมานาโคเอริยาเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายา โอปาริเจน เทน ยังคานาโค เตโชนาไทย โย ไว้ วางเสียน เวียนมาลาห มหอมกลมพุ่มบาดาล สมสิงสังการผวยฟ้า ย่อยืนยังถลังนครบาดาลย่อยืนยังถลังนครบาดาลสุรเสียงไข่ตานสิเสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงพงเสือภูมิสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมัน หมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้ ย่อมาลาไม่บ้านไข่จอเจสิริวันทนังนอม ขอมควรโบ ชา ว่ามาเด้อพระควานเอ้ยโอ้ บัดนี้ รัตนตยมณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจ